เราเป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งแล้วเป็นหมู่บ้านที่สมาชิก มีความเห็นเป็นแนวทางเดียวกัน โดยน้อมนำหลักปรัชญามามีความสามัคคี มีกิจกรรมช่วยเหลือผู้ชราผู้พิการมีการสอนมีพี่สอนน้องมีการ ดูแลช่วยเหลือเยาวชนในการสอน นะ แล้วก็มีการถ่ายทอดรุ่นต่อไปอีกอันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์แต่ว่าเอาให้ชัดขึ้นอีกนิดนึงนะลองพูดต่อก็ได้
ที่1/1 หมู่ที่8ตำบลสวนผึ้งอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะจุดเริ่มต้นของการตั้งศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะที่เติบโตในพื้นที่บ้าน
บางครั้งเนี่ย ที่ศูนย์ก็ซื้อเข้ามาเพื่อที่จะใส่ต้นไม้
น้ำหมักอันนี้น้ำหมักสูตรจุลินทรีย์เป็นสกุลค่ะน้ำหมักสลายต่อสองธาตุในน้ำหมักนี้ก็จะมี น้ำ 45 ลิตรในถังนี้นะคะมีลำ2 กิโลมีน้ำตาลทรายแดง2 กิโลมีก้อนจุลินทรีย์เป็นสกุลลมดีค่ะท่าน อันนี้เป็นวิธีการนำถุงเข้ามาใช้ใหม่ก็คือว่าถุงพลาสติกเนี่ยเป็นถุงที่แบบซื้อตามาแล้วก็